น่ารัก งงงิงตลอดเวลานะมันงงงิงนะรู้ตัวปะ
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
หรือว่าฉันเป็นสาววาย
รสชาติกาแฟชัดหอมจัดเต็ม ดีมากพรีเซนเตอร์เลยนะพลังเหลือ เรียบร้อยต้องดับแล้วผมเสียไปแล้ว สวัสดีนะครับอ้าวกล้องไหนวะเนี่ยทีเนี้ย โอเค <laughs> สวัสดีนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าเหมือนเปิด vlog ตอนอยู่อังกฤษเลยวันนี้นะครับผมเราจะมาถ่าย One Day with uppoompat กันว่าทำงานยังไงใน1วันให้ใช้ชีวิตรอดได้นะครับผมเมื่อคืนอ่ะผมนอนตอน 2:30
ตื่นตี 5
เรารู้ได้ไงเนี่ย
ก็นี่6 โมงเช้าไง
อ๋อวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะมาเผยเคล็ดลับกันว่าทำยังไงให้อยู่รอดได้ทั้งวันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันนะครับวันนี้นะฮะมีทั้งหมด
เริ่มแล้วนะเขาไม่ได้พูดเลย
มีทั้งหมด4งานนะครับงานแรกที่เราจะมาถ่ายกันในวันนี้นะครับ
ถ่ายแบบนะครับเป็นภาพนิ่งนะครับผมแล้วก็ต่อด้วย vlog ของช่อง uppoompat นะครับใน playlist uperture นะครับอีก 2 อันนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยงานจากลูกค้านะครับผมอีก1อันนะครับผม
มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะฮะจะเสร็จกี่โมงจากที่เริ่มไปตอน6 โมง
ก็น่าจะ
กินข้าว
เสร็จ 6 โมงอีกทีนึงอ่ะ
6 โมงเย็นแน่ๆ
6 โมงเช้า
<laughs> อันนี้นะครับคือพี่ต้องนะครับผมพี่ต้องนะครับเป็นช่างแต่งหน้ามือทองนะครับ
พี่ต้องแต่งหน้าใครไปบ้างครับ
พี่น่าจะแต่งหน้าแค่อัพภูมิพัฒน์ และเก้านพเก้า
เข้าสองคนนี้แล้วขอถามนิดนึงแล้วกันมันมีความงุ้งงิ้งหรืออะไรยังไงบ้างครับ
งงงิงตลอดเวลานะ
จริงเหรอ
จริงๆเธอสองคนงงงิงนะรู้ตัวปะ
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
หรือว่าฉันเป็นสาววาย
<laughs> จริงเหรอ
คุณอัพก็จะดูแบบงงงกว่านิดนึงคุณเก้าก็จะเป็นแบบลุงอ่ะรู้จักคำว่าลุงไหม อธิบายคำว่าลุงยังไงดีมันก็จะซื่อๆแบบ
คือแบบ คือแบบงงๆมาแบบ
พูดทุกสิ่งในสิ่งที่ตัวเองคิดแล้วก็พูดออกมาเลยอย่างเงี้ย
แต่พูดเป็นจังหวะที่แบบ
เว้นวรรคเว้นวรรคอ่ะ
คน ใช่แบบเป็นจังหวะที่แบบคนละจังหวะกันแต่ว่า
ก้าวอ่ะไม่รู้ตัวว่าตัวเองตลกเว้ยอันนั้นคือสิ่งทำให้มันตลกเว้ย
มันรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่พูดอยู่แบบเนี้ยไม่ได้ตลกแต่มันตลก
ใช่แต่มันตลกเว้ยแต่แบบทุกคนมันตลกเว้ยแต่ตัวมันเองอ่ะมันไม่ตลกเว้ยมันก็แบบมันก็พูดของมันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะ
คือเก้าอ่ะมันน่าหล่อหล่อเกินที่จะพอเราพูดอะไรออกมาแบบสมมติถ้าเราหลับตาแบบเราไม่รู้ว่าคนไหนพูดอยู่อ่ะสมมติถ้าลืมตามาเราจะไม่ชี้เก้าอ่ะ
ถ้ามี 10คนอ่ะไม่ใช่9แน่นอนคนที่พูดนะ
เข้าใจความหมายไหม คนที่พูดจะไม่ชี้คนเนี้ยแต่ถ้าเป็นคุณอัพอ่ะคุณอัพก็จะ น่ารัก
ครับเดี๋ยวเอางี้นะเดี๋ยวเราผูกขาดพี่ต้องเลยนะตลอด1 ปีมีงานอะไรก็พี่ต้องหมดเลยนะ
อ้าวมึงไม่รู้เหรอจะ
<laughs>
ทุกวันนี้นะครับทุกคนบ้านเราก็จะต้องไหว้พระทุกคนใช่ไหมครับทุกวันนี้ก็คือมีรูปอัพเก้า จัสตินไว้ไหว้พร้อมพระ
ถามหน่อยได้ไหมปกติเมนูอาหารเช้าของทั้งสองคนตอนเช้าอ่ะถ้าแบบออกกองเช้าๆอย่างเงี้ยกินอะไรกัน
พี่ไม่ค่อยกินอาหารเช้าเท่าไหร่พี่กินกาแฟ
เอ้ยเหมือนกัน เออเหมือนกันคืออัพเป็นคนไม่กินอาหารเช้าอยู่แล้วอัพกินอีกทีนึง
ไม่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเป็นแบบทุกครั้งอะไรขนาดนั้นนะถ้าสมมติว่า
เดี๋ยวจะไม่มีข้าว
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีข้าว เอากองไม่มีข้าวเดี๋ยวไปกองอื่นแล้วไม่มีข้าว
ชอบมาก food support แฟนคลับแบบน่ารักแบบเอาใจใส่น้องอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่แฟนคลับน่ารักจริงๆ
มันก็เป็นผลพลอยได้ของพี่ด้วย
ก็ต้องขอขอบคุณ food support นะครับทุกครั้งที่ส่งมาขอบคุณมากจริงๆเราก็ได้กินกันทุกคนนะฮะในส่วนของทีมงานทุกคนก็ได้ร่วมกันรับประทานนะฮะ
บางทีเมนู food support เป็นเมนูที่พี่ยังไม่เคยกินเลยอะ
คือเราได้กินร้านใหม่ๆเยอะมากจาก food support นะขอบคุณมากนะครับโอเคกลับมาที่ข้าวเช้านะฮะปกติแล้วอ่ะผมเป็นคนไม่กินข้าวเช้าแต่เหมือนตอนเช้าเราไม่ค่อยหิวไงเวลาทำงานหรือเวลาออกไปข้างนอกตอนเช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือกินกาแฟเราก็อยู่เลย
เออ อืมนี่ก็กินกาแฟเหมือนกัน
ใช่เนี่ยแค่นี้ก็อยู่ได้ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกินอีกทีหนึ่งตอนเที่ยงเลยก็สบายๆ
แต่พี่ก็แล้วแต่วันนะ ถ้าวันไหนรู้ว่าจะต้องทำงานทั้งวันเลยอะแล้วเขามีข้าวเช้ามาให้กินอะจะกินก่อนเพราะรู้สึกว่ากว่าจะเที่ยงมากูตายแน่อย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
คือสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าเช้าแค่ไหนก็ได้แต่ว่าตอนเที่ยงอะยังไงก็ต้องกินข้าวเริ่มข้าวมื้อแรกคือเที่ยงแล้วก็เย็นแต่ว่าระหว่างวันก็คือกินกาแฟไปเรื่อยๆ
อุ๊ย ทำอย่างนี้กล้องอยู่ฝั่งนี้มือกูดำมากแล้วแบบหน้าน้อง
<laughs> มีกาแฟอันเดียวก็คืออยู่ได้เลยทั้งเช้าอีกทีหนึ่งก็คือขอตอนบ่ายกินกาแฟอีกทีหนึ่งอย่างน้อยก็คือ2แก้วถ้าทำงานนะใช่ก็จะทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขระหว่างวันแล้วอีกอย่างนึงคือเวลาที่ถ่ายผมเป็นคนที่ไม่ชอบนอนระหว่างถ่ายสมมติว่าถ่ายละครถ่ายอะไรอย่างเงี้ยถ้านอนไปรอบหนึ่งอ่ะมันจะช็อตเลยมันจะตื่นมามันจะอ่องๆอ่ะมันจะแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นคนติดกาแฟมากๆนะครับคือถ้าไม่กินกาแฟปุ๊บนี่
ต่อวัน อืม
มือสั่นเลย ตัวสั่นไปหมดแล้ว
เฮ้ย มันยังไงกัน
เรียบร้อยต้องดับแล้วผมเสียไปแล้ว เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดนะครับเดี๋ยวไปถ่ายกันนะครับ
ตอนนี้พักเที่ยงอยู่
สวัสดีครับพี่ครับผมก็เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายกันต่อเนาะข้างนอกนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเราไปดูกัน
ถามจริง
จริง
จริงๆเหรอ
เอาดอก
เอาจริงๆเหรอ
สบายสบาย
เอาดอเลยเหรออากาศประเทศไทยก็จะค่อนข้างหนาวเนาะเป็นประเทศเมืองหนาว
ปกติก็บ่ายๆคุณก็จะแบบง่วงแล้วนะ
บ้าผมไม่เคยง่วง
หรอ
ผมคนไม่ง่วงอยู่แล้ว
ไม่เคย
บ่ายๆไม่บ่ายๆเนี่ยผมต้องรีบดึงพลังมาใช้เยอะๆเพราะว่าถ้าผมหลับปุ๊บมันช็อต
ทำไมเดือนนี้ดู active ดู over
เนี่ยก็กินกาแฟไปแล้วไงตอนเช้า
โอเค
เวลากินกาแฟมันทำให้แบบตัวเราอะเราแบบค่อนข้างจะ ดีเพื่อนดี ดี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  งานที่2นะครับผมและแดดยามบ่ายในวันนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะ เย็นสบายนะฮะเรียกได้ว่า ไม่อยากมองเลย ยิ่งกว่ารีเฟกอีกมีพลัง Energy มีแรงมีกำลัง ไม่ใช่อายคนข้างนอกนะอายคนที่จะดูคลิปนี้แหละ มาเลือกรูปก่อนเร็ว โอเคพอไหม พอ เหอะอยู่พอละเยอะแล้วนะเยอะมากนะ จบวันนี้ ครับผมวันนี้ก็ หลังจากผ่านมา 4 งานนะครับเราก็เดินทางมาถึงตอนจบของวันนะครับผมขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามวันนี้นะครับแต่ว่าบอกเลยว่ายังไม่ง่วงเลยนะยังกระปี้กระเป๋าอยู่เลยนะเอ้าเพราะอะไรล่ะบอกเลยว่าเพราะ birdy Black Zero เลยนะครับที่ช่วยมีแรงทำงานตลอดทั้งวันนะครับ birdy Black Zero เนี่ยทำมาจากกาแฟอาราบิก้า 100% นะฮะ zero น้ำตาล zero ความหวานคือไม่หวานเลยนะฮะผมบอกเลยว่าถูกใจคอกาแฟแน่นอนนี่ แต่รสชาติเนี่ยยังหอมแล้วก็กลิ่นกาแฟชัดมากๆนะครับผมเป็นหนึ่งตัวช่วยของผมเลยนะในทุกๆวันปกติแล้วเวลาตอนเช้าอย่างเงี้ยเรารีบไงวันนี้มาก็แอบสายนิดนึงไง <laughs> เราก็ยังแวะซื้อทันเพราะว่ามีขายที่ 7-Eleven และร้านสะดวกซื้อแล้วราคาเนี่ยเพียงแค่15 บาทบอกเลยคุ้มค่ามากๆเทียบกับสิ่งที่ได้รับอ่ะคุ้มค่ามากจริงๆนะฮะ อร่อยมากนี่ก็กินมา 3-4 กระป๋องแล้ว <laughs> คือถูกใจคอ black coffee แน่นอนใครที่ไม่ชอบกินกาแฟหวานๆหรือกาแฟนมบอกเลยว่า Birdy Black Zero เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม นึกถึง Black Coffee ต้อง Birdy Black Zero รสชาติกาแฟชัดหอมจัดเต็ม ได้ปะ
เยี่ยม
พรีเซนเตอร์เลยปะพรีเซนเตอร์เลยนะ
เยี่ยม ดีดมาก
พรีเซนเตอร์เลยนะ
พลังเหลือ
โอ้แน่นอน โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรพามาดูเฉยๆว่าบรรยากาศกองก็คือทำงานกันยังไงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะก็บอกเลยว่าเราเต็มที่ตลอดแล้วก็มีตัวช่วยให้เรากระปี้กระเป๋าแล้วก็สามารถมีแรง energy ทำงานได้ตลอดทั้งวันด้วยนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมแล้วเทปหน้าเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมกันต่อไปนะครับ